ครับก็เป็นอย่างนี้
โอเคครับ พอคนเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็อยู่กัน part สองนะฮะ
แล้วขั้นตอนต่อไป
อื้อหือ
โอเค
อื้อหือ
ขั้นตอนที่สาม เทนี่ลงอย่างช้า
เทน้ำลงไปอย่างช้าๆที่เราผสมบอแรก
เออเท่านี้แหละลอง
มา
ๆทำไม
ลองก่อน
ตั้งแต่
มัน
ลองก่อน
part เมื่อที่แล้วนะฮะ
ลองก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มติดกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มติดกันแล้ว
หมุนหมุนหมุนมานี่คนม้วนม้วนม้วน
เราใกล้เสร็จกันแล้วนะฮะ
ไอตีมันมีฟองดิ
วะ
เล่นไหนไม่เข้าเรื่อง
อะไร
เรียนอะไร
ทำไมมันไม่เป็นก้อนวะ
เดี๋ยวมันก็เป็นเราเรา
ต้องทำไปเรื่อยๆ เอ้ยฟินมันติดมือพี่ว่ะ
สม
เราเอาไม่ได้
ไม่ออกได้อยู่สิว่าเรามาหานะ
อืมอ๋อ ครับ ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานเนี่ยติดธุระ
หลา
ทำไมมันเป็นแต่น้ำเมือก อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ยัง
เทมาอีกเหรอนิดนึงนิดนึง
อืม
พอ
เป็นรูเลย
ทำไมต้องทำให้มันหกเลยวะ
ใกล้นะฮะใกล้ทำเสร็จแล้วนะฮะเราใกล้บรรลุความสำเร็จแล้วครับ
เมื่อกี้
หลา
แต่ว่าอย่าลืมล้างมือ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเทกาวตรงนี้ด้วย มันดูไม่เป็น featuring ไง
มันทำไมไม่ผสมกันวะ
เป็นชิลลิ่งเดี๋ยวก็ผสมเองกันแหละเดี๋ยวก็ fail เองกันแหละ เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆนะ
มันทำไม
ถ้าเกะ
ต่อไปครับเทกากเพชรลงไปไม่รู้เทลงไปทำไมนะ
กาก กากเพชรมีตั้งเยอะตั้งแยะ โคตรกากเลยว่ะ
ไม่ไม่เป็นอ่ะ
เอาสารบอแรกมาใส่อีก
มันดิ ลองเอาใช้โคตรเปลืองเลย
อืม
ดูดิเป็นเหลวเป็นน้ำเลยตั้งไว้หน่อย
พระเจ้าว่าต้องตั้งให้เย็นก่อนไหมอ่ะ
เออว่ะ
ถูกไหม
ไม่ไม่ยิน
กำลังร้อนมาหาร้อนอยู่ ร้อนมากครับร้อนมือผมมัน ฮะ
ไม่เคยตวงเลย
หลังจากที่เราคนมาประมาณแปดสิบนาทีแล้วครับ
มันก็ยังไม่เป็นน้ำเขาว่าเซฟเฟลอะ
เออเฟลอะ
เฮ้ยใส่เยอะเกินแล้ว
ใส่ไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
เย่
เฮ้ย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 
เห็นแล้วฮะเห็นแล้วฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้ว
เป็นหรือเปล่ายังไม่รู้
ยังไม่รู้เนี่ยคนต่อไป
แต่ว่าเขาดูลักษณะแล้วมันติดช้อนนะ
เมียนแล้ว คุณจะเห็นได้ว่ามันใกล้เสร็จแล้วนะ พอแล้วใส่น้ำเยอะเกินไปแล้ว
ก็เขาเจ้าบอกให้ใส่ลงไปเรื่อยๆเออ
เหรอ
จนกว่ามันจะวิ
เออ
เอิม
มันเริ่มแล้วนะฮะ เริ่มกลายกลายเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะฮะ
มามามา ใช่มันกำลัง
แต่เราจะทำสลาม
เทมาอีกนิดนึง เทลงเรื่อยๆเลยเทลงอีกเทน้ำนะ
บอ เยอะไปไหม
ไม่เท่านี้แหละจนกว่ามันจะติดเป็นก้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติด
ติดกันแล้วครับ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อไอที่เราเทสารละลายพอแหลกลงไปอะ เย้
เฮ้ยมันเริ่มเป็นแล้วอ่ะ
เป็นแล้วครับเป็นแล
เฮ้ยมันเริ่มเป็น้แล้วอ่ะ
วเป็นแล้วเป็นแล้วแหละไม่ต้องเริ่มแล้วเป็นแล้ว
เฮ้ยมันเริ่ม
เออมันยังไม่เป็น
มันแล้ว
มันต้องถ้าเป็นแล้วมันจะไปเอาเพื่อนทั้งหมด มามารวมตัวกัน
เป็นแล้ว
เออว่ะ
เล่นได้ยังวะอยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มก่อน
เฮ้ยลองจิ้มจิ้มจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ที่
อืม จิ้มเลยติดมือเลยโอ้
ต้องคนไปเรื่อยๆคนไป
เทใส่อีกนิดนึงเชื่อพี่
พ่อ
น้ำมันยังอุ่นอยู่เลย
เฮ้ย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 มันจะพังอีกแล้วนะ ไอ้บ้า นั่น
เหมือนไส้เลย
นั่นพังจนได้
พังบ้าอะไร อย่างนี้แหละ
เออพระเจ้าตากทำมันแบบนี้โอ้โหเลยเหมือนไส้เลยว่ะ
ไหน
ติดเละ
เอาแตะแตะแตะดูที่แตะเลย
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันแตะแล้วมันไม่ติดว่ะ
เย่ติดมือแล้วชิบหาย ฮะแล้วก็มาดูกันฮะ ว่ามันใช่เอ่อ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ถ้าเกิดเอาเป็นสีขาวๆขุ่นๆนี่รู้เลย
มันเหมือนกับกาว
อ่าโคตรเล่
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย สูตรนี้มันเย้ยไปหน่อย เย้ยเย้ย
ทำไมทุกคนมันติดมันไม่ค่อยติดมือเลยดูของเขาดิ
เนี่ย
ทำขี้เลย
ฟินยังเล่นไม่ค่อยเก่ง
ใครบอก
เล่นดิ
พี่บ่า
เอาไป โอเคครับเป็นการแช่เชื้อที่ดีมากครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้กันสวัสดีครับ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ให้ดูดิเยิ้ม